เพื่อนผมจะมาอัปเดตกราฟของ shibainu กันหน่อยนะครับ เพราะว่าถึงตลาดจะลงแรงจะแดงสักแค่ไหนนะครับ ก็เคยมีประวัติศาสตร์นะครับที่ บิตคอยลงหนักมาก แต่ชิบะขึ้นตัวเดียวทั้งตลาดเราก็เจอมาหลายครั้งนะครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะบิน ไปที่ 5,599 ก็ได้นะครับ เพราะว่าจากที่เทรนเมื่อคืนที่เขาขึ้นไปแล้วพยายามขึ้นไปแต่เกิด panic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะ ภาษีขึ้นภาษีเก็บภาษีอะไรบ้าบอกอแตกนะครับ เพราะว่าตอนที่บิตคอย 62,000จำได้ไหมครับที่มันทุบลงไปเหลือ 29,000ก็เพราะเก็บภาษีต่างๆนี่แหละครับ แต่ผมก็มีความหวังเสมอนะครับ เพราะว่าเราลงทุนระยะยาวนี่คือข้อดีของระยะยาว เพราะว่าถ้าเกิดคนไหนซื้อมาขายไปเนี่ยจะต้องตัดขายขาดทุนอยู่ธรรมดานะครับ ลงทุนไป100,000เหลือ 70,000โอเค ตั้งหลักใหม่เก้าใหม่ สุดท้ายเหลือ 50,000 ตั้งหลักใหม่เหลือ 30,000นะครับ แล้วทีนี้เอา 30,000 นี้ไปซื้อกับเหรียญอีกตัว all in สุดท้ายเหรียญนั้นก็เจ๊งไปนะครับ ก็บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรง่ายนะครับผมดังนั้นแล้วผมคาดการณ์ว่า shibainu น่าจะ rebound กลับขึ้นไป test ที่ราคา 5,599 ได้ ถ้าเกิดดู time frame ของ H1 นะครับ ก็คิดว่าเขาลงมา test ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจมากนะครับในตัวของผม ผมมั่นใจในเหรียญที่ผมถือนะครับ ผมไม่ได้มั่นใจในข่าวที่เขาออกมาพูดนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นกากงกาเก้นอะไรไม่เข้าใจนะครับ ไม่สนใจนะครับ โอเค เอาเป็นว่าแนวรับ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ครับผมลากไปอกนะครับ ตามที่ผมชี้ไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ยังไงผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่ามันจะขึ้นไปนะครับผมนะครับต่อให้ลงมาก็มีคนซื้อดังนั้นแล้วเราลงทุนนะครับผม 1 ปีนะครับผมซื้อหวยนะครับงวดละพันงวดละ500 10 16วันที่ 1 สิ้นเดือน 1 กับ 16 นะครับ คุณจะใช้เงิน 1,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณออมไว้ใน shibainu หรือตัวใดก็แล้วแต่นะครับ นั่นหมายความว่าเดือนละพัน12 เดือนก็ 12,000นะครับเขาเรียกว่า สะสมออมความมั่งคั่งนะเพื่ออนาคตที่ยาวไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ออมเดือนมกราคมกุมภามีนามกราคมกุมภามีนาเมษาเหมือนกับเพลงนั้นมันไม่ได้นะครับ คุณต้องเอาแบบออมทุกๆเดือนนี่คือเน้นความมีระเบียบวินัย แต่ไม่ใช่ว่าเดือนนี้วันนี้ฉันใส่เลย 12,000ถ้าเกิดลงเนี่ยคุณปากแห้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลง 1,000 อีก 2 มกรา1,000 กุมภา1,000เนี่ยพอยิ่งขึ้นไปขึ้นไปคุณก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นแต่ได้หน่วยน้อยลง แต่ถ้าเกิดออมมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามกราคุณออม 1,000 บาท ถ้าเกิดกุมภามันลงคุณก็ได้ถัวเฉลี่ยต้นทุนกลับไปกลับมานะครับระยะยาวเราชนะแน่ แต่ไม่ใช่ว่า passive income คือไม่ใช่ว่าเราจะไปเราว่าฉันไม่ซื้อหรอกเดือนหนึ่งมกราคมกุมภามีนาฉันไม่ซื้อเดี๋ยวฉันก็เก็บเองอะตังตอนสิ้นปีฉันเก็บเองนะฉันหาได้ 12,000นะครับคือ 12,000วันนั้นอะวันสุดท้ายของสิ้นปีคุณอาจจะไม่มีเงิน 12,000ก็ได้นะครับผมคุณหาจากที่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณทยอยออมสะสมไปนะครับทุกๆเดือนทุกเดือนเนี่ยคุณ หาได้นะครับต่อให้วันเดือนนี้คุณมีแค่12,000คุณไม่จำเป็นต้องใส่หมดก็ได้ใส่ละ1,000 2,000ก็ได้นี่เรียกว่าสร้างความสม่ำเสมอ1ตัดภาวะอารมณ์ตัดภาวะตลาดตัดให้เรามีกฎระเบียบวินัยให้คือมีความเชื่อมั่นให้รู้จักเป็นนักออมนักสะสมคุณให้ความสำคัญกับการออมเงินคุณก็จะพอกพูนคุณให้ความสำคัญกับการกินคุณก็จะอ้วนนะครับผมคุณให้ความสำคัญกับการจ่ายนะครับคุณก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับนี่คือหลักการและมาเช็ดจิตวิทยาต่างๆผมคิดว่ามันอาจจะใช้คำพูดที่พูดง่ายนะครับแต่นี่คือมันกลั่นกรองมาจากประสบการณ์แล้วก็แนวคิดหรือสิ่งที่คุณตีซื้อหรือสิ่งที่ทุกคนเจออยู่นะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผมคิดว่าจะต้องเป็นสีเขียวได้นะครับเพราะว่าตลาดตัวอื่นเนี่ยมันลงแดงทุกตัวนะครับแต่มีบางตัวสำหรับ shibainu นะครับขอย้ำนะครับมันอาจจะลากไปที่ 10,000 กว่าได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่มันสวยงามมากนะครับสำหรับผมนะครับคือมันลีลานะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันลงอ่ะมันลงนานแล้วแต่ถ้าเกิดถ้ามันขึ้นอ่ะมันไม่จำเป็นต้องขึ้นนานแล้วมันเก็บพละกำลังนะครับเก็บเกี่ยวดูตรงนี้นะครับความยาวนะครับสมมุติว่า2เมตรความยาวนี้3เมตรนะครับมันอาจจะขึ้นเป็น3เมตรแต่ถ้าเกิดได้ลงมาแบบนี้เราไม่รู้จะกลัวอะไรครับ2,300 2,700ก็เอาเป็นว่าสัก 4,000 นะครับเลขกลมๆในรับนะครับผมเอารับลึกที่สุด4,000 หรือ 3,000 แต่ตอนนี้ที่เราจะรับได้ก็คือ ถ้ามีรถยนต์มารับได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวขอยัดคิดก่อน 4,600 แล้วก็ 4,800 นะครับ 4,800 ก็ลงมา test แล้วนะครับนี่คือสำหรับกราฟของ shibainu ที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้นะครับผมตาม frame ของ1ชั่วโมงนะครับตาม frame ของ1ชั่วโมงนะครับหลุดย้อยลงมานะครับผมอยู่ที่ 4,600 4,869 นะครับก็โซนนี้ก็หวังว่าไอ้แท่งนี้ยืนขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นแบบนี้นะครับเมื่อขึ้นแบบนี้ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปนะครับพอลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อไปหวังว่าให้มันขึ้นได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ โค้งลงมานะครับนี่คือกราฟเราดูอดีตแล้วก็ ไปอนาคตเรียกว่าเป็นเทรนนะครับเทรนไหนเทรนต่อไปโอเคครับแท่ง15นาทีนะครับผม 15.00 ครับจะบินได้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับใส่เสียงดีกว่านะครับตรงนี้เป็นแดงครับ 15.00 นะครับสามารถบินขึ้นไปแท่งเดียวได้หรือเปล่าครับลุ้นกันต่อครับผม 5,599 นะครับผม 5,599 นะครับดูก่อนนะครับว่าจะเป็นแท่งเดียวหรือแดงหรือเปล่านะครับผมแท่งนี้จะต้องกลับตัวแน่นอนครับลุ้นด้วยกันครับลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกันโอเคครับ15นาทีนะครับต่อไปนะครับจะไปได้หรือเปล่านะครับกรุบกริบกรุบกริบนะครับผมไปได้แน่นอนนะครับไปได้แน่นอนครับแท่งนี้นะครับตรงนี้ต้านแล้วนะครับไปได้แน่นอนดีใจมากครับผมเพื่อนๆดีใจแน่นอนเลยครับผมนะครับเดี๋ยวหน้าแตกอีกนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนคิดว่ามันขึ้นจริงครับแต่สุดท้ายมันลงมานะครับข้อต่อไปนะครับลุ้นแน่นอนครับผม 1,000,000% สำหรับผมนะครับถ้าดูกราฟแบบนี้แล้วนะครับผมก็ความมั่นใจของผมผมมีความมั่นใจทุกวันนะครับผมแต่สิ่งที่ถ้าเกิดตลาดมันขึ้นมาลงผมก็จะ มาพยุงจิตใจกับเพื่อนๆก็เหมือนกับผมพยุงตัวเองนี่แหละแต่ว่าเราให้กับน้องๆที่กำลังท้อนะครับให้มองเป็นการลงทุนนะครับให้เป็นเงินงอมให้เอาแค่ว่าเงินกล้าเล่ามากกว่านี้นะครับผมให้เอาแค่ว่าล้างพอร์ต forex มากกว่านี้ล้างพอร์ต future มากกว่านี้เปื้อนเบี้ยวหนี้มากกว่านี้ นะครับหรือว่าไปกินส้มตำมากกว่านี้ไปกิน อาหารในห้างก็ใช้เงินมากกว่านี้นะครับดังนั้นแล้วเราคิดว่ามันจะไปนะครับผมเราคิดว่ามันต้องขึ้นอนาคตคุณลงทุนบอกว่าฉันลงทุนระยะยาวยาวของคุณเนี่ยได้แค่2วันหรือว่า1ชั่วโมงนั่นคือยาว บางคนสั้นเนี่ยแค่1เดือนแต่บางคนระยะยาวก็1ปี2ปี3ปี4ปีแล้ววันนี้ยังไม่ถึงความฝันของคุณเลยต่อให้คุณคนทั้งโลกบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก1บาท เราไม่จำเป็นต้อง1บาทครับผมแค่1สตางค์2สตางค์มีเป็นร้อยล้านแล้วครับผมนี่คือสำหรับคนลงทุนหลักล้านนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลงทุนหลักแสนหลักหมื่นก็ตาม step สัดส่วนไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมนะครับขึ้นขึ้นลงลงก็เป็นปัจจัยของภาวะตลาดนะครับแต่ทุกตัวก็คือตลาดลงหนักนะครับผมก็ที่เห็นนะครับตอนนี้มัน แซนก็ 10% ตัวไหนที่ขึ้นแรงก็ลงแรงก็เป็นธรรมดานะครับผมส่วนบิตคอยน์ล่างสุดก็จะเป็น 7% นะครับส่วน shibainu ก็ 2% ก็คิดว่ามันจะขึ้นกลับไปได้นะครับเพราะว่าลบน้อยสุดของตลาดนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผม นะครับโอเคนะครับ ตัวไหนที่ขึ้นแรงก็ลงแรงได้เช่นกันนะครับผมนะครับโอ้โหมี GLA นะครับเหรียญเกมนะครับก็ขึ้นแรงนะครับก็โอเคคิดว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าจะสามารถยืน 4,600 4,800 5,000 ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องขึ้นกลับไปนะครับเพราะว่าถ้ามาลบ 7% ไปแล้วนะครับแต่มันดึงขึ้นกลับมาได้แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะขายตังอะไรบิตคอยแล้วเขาจะมาเข้า ชิบะก็ได้นะครับนี่ก็คือต่อให้ชิบะลงหนักบิตคอยลงหนักแค่ไหนชิบะก็ขึ้นแรงได้นะครับชิบะ บิตคอยไม่ขึ้นชิบะขึ้นบิตคอยไม่ขึ้นชิบะไม่ขึ้นบิตคอยลงหนักชิบะขึ้นได้แต่บิตคอยขึ้นชิบะลงก็ได้ดังนั้นแล้วตอนนี้คือชิบะมีโอกาสมากกว่านะครับผมบิตคอยลงชิบะ ลงไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดบิตคอยลงชิบะขึ้นแรงได้เพราะตลาดจะเทกลับมาตัวนี้แต่อีกฝั่งนึงเขาขายทำกำไรปิดทำกำไรในสถานะขา buy นะครับปิดปั๊บสุดท้ายก็แทง short ลงนะครับได้เงินมาเขามาเข้ากับเหรียญที่ยังไม่ลากไปนะครับผมสุดท้ายแล้วก็ต้องลากขึ้นไปแน่นอนนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับว่าต้องไปที่ 5,599 ไว้ได้นะครับเมื่อถึงจุดนั้นเดี๋ยวจะมาทำคลิปกันอีกต่อไปนะครับผมถ้าลงอีกก็ทำอีกครับขอตอนนี้ก็ต้องขอตัวทุกคนก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดแชร์นะครับผมคลิปผมเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณภาพเนี่ย สัก 10% 90% ไม่มีคุณค่า 10% เนี่ยคือค่อนข้างที่ไร้สาระแต่ 10% นี้มันอาจจะไปโดนใจกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่สามารถติดตามผมได้นะครับผมคลิปผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมนะครับประสบการณ์จากตัวเองนะครับ ผมซื้อจริงลงทุนจริงไม่ใช่ว่าไม่ลงทุนแม้แต่หน่วยเดียวเหรียญเดียว ไม่ได้มีแค่คือหมายความว่าเหมือนบางคนคือผมลงทุนผมทำจ้องจิบะ ผมมีชิบะด้วยนะครับแต่ไม่ได้เชียร์คุณซื้อนะครับถ้าเป็นหุ้นเนี่ยมันผิดนะครับซื้อทำคลิปด้วยแล้วก็เชียร์เหรียญเองด้วยไม่ได้อันนี้เป็นของโลกนะครับไม่รู้จะปิดยังไงครับเป็นของตลาดโลกแรงพี่ไทยหรือว่าแรงเราซื้อเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ชิบะขึ้นยกแผงได้นะครับนี่เป็นแรงของทั้งโลกดังนั้นแล้วผมทำตัวนี้ก็เป็นกรณีให้ดูเป็นกรณีศึกษามากกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งมันขาดทุนยังไงอ่ะก็ต้องอย่ามาโทษกันติดตามผมก็เป็นความเสี่ยงของคุณเองนะครับผมนี่คือเสี่ยงในความคิดเสี่ยงในความมั่นใจนะครับยังไงทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่ได้ชี้นำเรื่องราคาแต่นี่เป็นความ ตื่นเต้นของตัวเองนะครับลุ้นกันต่อไปครับผมนะครับอย่าลงมานะครับผมไปต่อนะครับลงมาแบบนี้ไม่ได้นะครับผมพูดไม่ทันขาดคำนะครับลงมาอีกแล้วเชียร์ขึ้นไม่ได้เลยนะครับทุกครั้งที่ซื้อเนี่ยผมต้องหยุดซื้อนะครับมันจะได้ ขึ้นนะครับเมื่อผมซื้อมาลงทันทีต่างเขตหลายครั้งเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมโอน XRP ไปนะครับแสดงว่าถ้าเกิดผมขาย XRP ได้เงินมาเนี่ยผมก็ขาดทุน XRP ดังนั้นอาจจะรอให้เด้งอะไรแบบนี้คือทั้งสองทางมันไม่ง่ายถ้าเกิด XRP ขึ้นเนี่ยผมขายตามกำไรแล้วได้เงินมาซื้อชิบะแต่ตอนนี้ XRP ก็ลง นะครับผม ก็ไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวรอก่อนนะครับถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับนี่คือเป็นกรณีศึกษานะครับว่าเราควรดูทั้งสองฝั่งกระเป๋าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับอย่ามั่นใจเกินไปบางครั้งก็รีบก็หลายอย่างครับประสบการณ์มันสอนนะครับไม่เป็นไรโอเครับได้อยู่ครับ คลิปนี้ก็ต้องขออัปเดตไว้แค่นี้นะครับก็ยังไงก็ลุ้นต่อไปนะครับเพื่อนๆว่าเจอกันที่งานเดิมนะครับผมที่เมื่อคืนนะครับที่ทำให้เราตื่นเต้นนะครับหัวใจฟรุ้งฟริ้งกันนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วประมาณสัก 5,599 ก็แล้วกันนะครับผมนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับผม ลุ้นกันต่อไปนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผม แค่ซอยมากๆก็ถึงเส้นชัยครับสวัสดีครับ